นี่คือสรุปสถานการณ์เนปาลปัจจุบัน กันยายน สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่เกิดขึ้น หนึ่ง. การประท้วงครั้งใหญ่ของกลุ่ม Gen Z เริ่มต้นจากรัฐบาลสั่งแบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลายตัว เช่น Facebook Instagram YouTube X เป็นต้น เนื่องจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ลงทะเบียนกับรัฐตามกฎหมายใหม่ ประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ไม่พอใจเรื่องเสรีภาพในการแสดงออก โอกาสทางเศรษฐกิจ และปัญหาคอร์รัปชันที่มีมานาน สอง. ความรุนแรงและการตอบโต้จากรัฐ มีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ปราบจราจรที่กรุงกาฐมาณฑุและเมืองอื่น ๆ มีรายงานผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง คน ตัวเลขอาจเพิ่มในบางพื้นที่ และผู้บาดเจ็บหลายร้อยคน สาม. รัฐบาลยอมถอยหรือเปลี่ยนแปลงนโยบายบางส่วน นายกรัฐมนตรี เค พี ชามาโอลี ประกาศลาออกหลังจากแรงกดดันจากการประท้วง รัฐบาลยกเลิกคำสั่งแบนโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มแล้ว หลังจากเกิดเสียงคัดค้านรุนแรงมาก สี่. สถานการณ์ความมั่นคง เคอร์ฟิว และกองทัพมีบทบาท มีการประกาศเคอร์ฟิว เคอร์ฟิว ในกรุงกาฐมาณฑุและเมืองสำคัญอื่น ๆ กองทัพถูกส่งมาดูแลสถานการณ์ในเมืองหลวง เพื่อบรรเทาความรุนแรงและรักษาความสงบ ห้า. ปัญหาพื้นฐานที่ถูกเปิดเผย และเนื้อหาหลักของการประท้วง คอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ โอกาสจ้างงานที่น้อยลง ความไม่พอใจต่อการใช้กฎหมายควบคุมโซเชียลมีเดียที่หลายคนมองว่าเป็นการจำกัดเสรีภาพ สิ่งที่น่าจับตามอง นี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดของเนปาลในรอบหลายสิบปี และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมือง มีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูง เพราะแม้จะลาออกของนายกแล้ว แต่ยังไม่มีผู้นำชัดเจนเข้ามาแทน หรือข้อตกลงระยะยาวที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนทั้งหมด เสียหายทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาล